ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄົນ. ມື້ນີ້ຊ່າງແອເຂົາກໍມາຕິດຕັ້ງເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຕິດຕັ້ງແອເນາະ ຊິມາຕິດຕັ້ງແອມື້ນີ້. ນີ້ກໍເປັນລົດຂອງເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເປັນຍີ່ຫໍ້ແອ ເຄື່ອງປັບອາກາດ ມາເລັວ ມາເລັວ ປະຢັດໄຟ ປອດໄພ ສົ່ງຕໍ່ສິ່ງແວດລ້ອມເນາະ. ມາເວວ ເປັນຂອງປະເທດເດີພີ່ນ້ອງເນາະ ມາເວວນີ້. ຊ່າງກໍປະກອບພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຖ່າຍວິດີໂອ. ຊ່າງກໍຕິດຕັ້ງດ້ານນອກເນາະ ອັນນີ້ວາງຊ່ອງດູດອາກາດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຕັ້ງໄວ້ຂ້າງນອກ ແລ້ວກໍໂຕແອຂ້າງໃນ. ແລ້ວບໍ່ມື້ດຽວຊ່າງ?
ຊົ່ວໂມງປາຍ.
ໂອ້ ຕິດຕັ້ງໄວເນາະ ຊົ່ວໂມງປາຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ ລວດເລັວ ບໍ່ຮອດມື້ເລີຍ. ບໍ່ຮອດເຄິ່ງມື້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຊົ່ວໂມງປາຍ. ຊ່ອງດູດອາກາດ ຍີ່ຫໍ້ມາວິວເດີພີ່ນ້ອງ. ສ່ວນດ້ານເທິງກໍຈະເປັນຊ່ອງເຊີວິດເດີພີ່ນ້ອງເດີ ໄວ້ໃຫ້ເຂົາເດີນ ຂຶ້ນເດີນໄຟ. ເຈາະ ເຈາະຜະໜັງ ຕົວຂອງແອໃສ່ຂ້າງນີ້ເນາະ. ໃສ່ຄວາມທ່ຽງເດີພີ່ນ້ອງ ໃສ່ຂ້າງຂວາມືຂອງທາງເຂົ້າ.
มี FC ของท่านหนึ่งเนาะ ขอเข้ามาเนาะพี่น้องว่า เวลาติดตั้งแอร์แล้วก็ ลูกเกิดมาจะได้สบายนะ เวลาเกิดมาพี่น้องเนาะ กับแม่เพิ่นพร้อมแหละ ช่วงคลอดนะพี่น้อง ก็ให้เพิ่นได้อยู่แอร์เย็นๆ เนาะพี่น้อง กับสบายคือตาเด็กน้อยกำลังสิเกิดมาเนาะพี่น้องเนาะ คือสิสบายคัก <laughs> ได้นอนห้องแอร์โลดเกิดมานะเนาะพี่น้อง <laughs> ก็มี FC ท่านหนึ่งขอเข้ามาว่าดีแล้วอะ น้องอ้นติดแอร์ ติดตั้งแอร์ จะได้อยู่สบาย ทางด้านนี้มันใส่ผูกเหล็กเนาะ ใส่ผูกเหล็กเด้อพี่น้องเด้อ มาต่อหันเขา ตัวนี้สิรับประกันก่อนเนาะ บ่หลุดง่ายพี่น้อง เหลือกล้องวงจรแล้วบัดนี้พี่น้อง บ่ได้ติดตั้ง
ฮะ
ว้า
กล้องวงจรก็ติด
เดี๋ยวครับ ติดตั้งเนาะ ถ้าไฟเดือนสิมาคือขนาดเนาะ <laughs> ใส่แอร์เนาะ คูณสองเลยเนาะบ่าว สองแม่ลูกเพิ่น คันเพิ่นได้เปิดแล้ว 24 ชั่วโมงแล้ว ส่วนทางด้านนี้ก็เก็บยานางเด้ สิเฮ็ดหยังกินเด้ ตาอ้นเด้ อ่อมกระดูกหมูเด้อพี่น้องเด้อ เก็บเอายานาง
สบายดีพี่น้อง สู่ทุกคน หัวก็สิมีเงินไง
ต่อไปสิอยู่สบายเนาะ ตาอ้นเนาะ <laughs> ติดใส่แอร์เลยพี่น้องเอ้ย เขามาติดตั้งแอร์ให้เลย ตาเมาเกิดมาใหม่ก็คือสบายว่า FC เกิดมา ว่า FC โทรเข้ามา ลูกในท้องเกิดมาจะได้สบายว่ะ กับแม่อยู่กำด้วยเขา
อ้าว มาสบาย
สบายคักพี่น้อง มันสองแม่ลูกเพิ่น
เจ้าบ่ได้สบายนำบ่
ก็น่าบ่ปานใดดอกของแอร์นี่ แต่อย่าละ อยากให้เมียติดตั้งก็ดีคือกันพี่น้องเอ้ย
ฮะ ซั่นแล้วเจ้านอนนอกเด้อซะเด้อ
<laughs> นอนนอกก็ได้ โอ้ย นอนแอร์แล้วเนาะ
ฮะ ของว่าสบาย สบายแล้วสองแม่ลูกชุมเพิ่นใช่ปะ
ส่วนนี้ก็สามก็ติดตั้งทางด้านหลังเด้อพี่น้องเด้อ ກໍບໍ່ຕ່ຳເນາະ ພໍດີງາມ ບໍ່ຕ່ຳບໍ່ສູງພີ່ນ້ອງ ສ່ຳກັບເຮືອນເຮົາ ເຮືອນເຕ້ຍໆ ອາໄສສ່ຳນີ້ເນາະ. ຕິດຕັ້ງສຳເລັດແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ກໍຊິເປັນຮູ ຊ່າງເຂົາຊີ້ທະລຸເດີພີ່ນ້ອງ ຊິໃສ່ທໍ່ເດີນເຂົ້າມາເນາະ. ຍິງສາຍໄຟພີ່ນ້ອງ ສາຍໄຟເດີນເຂົ້າມາ. ອັນນີ້ຊ່າງກຽງ ໃກ້ຊິແລ້ວເນາະ ຜູ້ດຽວເນາະຊ່າງເນາະ. ເຄິ່ງຊົ່ວໂມງ
ເພາະວ່າຢາກມາເຊົ້າແລ້ວກະ
ບໍ່ຮ້ອນເນາະ.
ມັນກະແລ້ວແຕ່ ສົມມຸດວ່າເຮືອນມັນສອງຊັ້ນ ມັນກະ
ເອົາແລ້ວແຕ່ອີງຕາມເນາະ.
ແມ່ນ.
ອີງຕາມສະພາບເຮືອນ ມັນເຮືອນສູງເຮັດຍາກເນາະຊ່າງ.
ແມ່ນ. ຍາກທີ່
ສູງສອງຊັ້ນສາມຊັ້ນກໍໃຊ້ເວລາອີກໄປ. ສາມກໍປອບເນາະ. ຂະໜາດຂອງເພິ່ນເຈາະ ແຂນເຂົ້າໄປເກືອບໄດ້ເນາະ <laughs> ສ່ຳກັບທໍ່ທີ່ເຮົາແດກເຂົ້າແລ້ວພີ່ນ້ອງ ສົບເຂົ້າ. ໂອ້ຍ ຕອນນີ້ກໍເຢັນຄັກເລີຍພີ່ນ້ອງ ວ່ານີ້ຮຽບຮ້ອຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຕາອ້ນເພິ່ນກໍ ຊ່າງກໍຕິດຕັ້ງຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ຕອນນີ້ກໍເພິ່ນຊິນັບເງິນໃຫ້ຄ່າຊ່າງພີ່ນ້ອງ ເຂົາມາຕິດຕັ້ງໃຫ້ຫັ້ນລະ. ຮຽນເວົ້ານັ້ນລູກ ເທົ່າໃດອ້ນ?
12,000 ຈ່າຍໄປແລ້ວ 2,000 ມື້ວານນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ຄ່າມັດຈຳເນາະ.
ໃຊ່ແລ້ວ.
ເດີພີ່ນ້ອງ.
ໄປຈ່າຍກ່ອນ 2,000 ບໍ່?
ແມ່ນ.
ມັດຈຳ 2,000 ຮ້ອຍເນາະ.
ໂດຍແລ້ວ.
ຮັບປະກັນຈັກປີນີ້?
ຮັບປະກັນ 2 ປີ.
ອໍ ຖ້າມັນມີບັນຫາໃດມາສ້ອມໃຫ້ເນາະ.
ຮັບປະກັນ 2 ປີ.
ຖືວ່າໂອເຄຢູ່ພີ່ນ້ອງນະ.
ໄປຫ້າງເມື່ອວານນີ້ວ່າປີໜຶ່ງ ຜູ້ມາຕິດວ່າ 2 ປີ.
อันนี้โอเคแล้ว
แจเอาเก็บเมียนเลย
มากวาดห้องอนามัยห้องมันนี่ลูก
เก็บได้หรอ
มาลูก
แอร์ก็เพิ่นเปิดเด้อพี่น้องเด้อ เย็นพี่น้อง
กะน่าว่าสินอนข้างนอกเพิ่นบ่ถือแอร์เพิ่นว่า
โอ้ย แล้วแต่เมียให้นอนแล้ว
เพิ่นน่ะบ่เข้ากับแอร์เพิ่นว่าจัง
โอ้ย
เนาะ
ที่ผ่านมาก็นอนพัดลมนำกันเนาะพี่น้อง บัดนี้แอร์พัด โอ้ย นอนผู้เดียวะ
นอนพัดลมคือเก่าหั่นแหละเจ้าน่
โอ้ย ฮะ
เอาไปเอาแนวโกยขี้เหงื่อมาลูก
แม่นบ่ บางเทื่อน้องลุงปะ น้องลุงนอนหลับปะกะน่าก็สิลอยมาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เป็นการอนามัยเด้อ ให้น้องลุงไปเอาแนวโกยขี้เหงื่อมาพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเขาสีสว่างนะ โอ้ย เย็นเด้
เอาไปเลือกกันเถอะว่า
แม่นแหละ
เออ นี่ ตัวหนังสือสีน่
ะ มาเวล มาเวล มาเวล
มาเร็ว
เออ อนามัยนี่แป๊บนึงก่อน แป๊บเดียว
สิไปไสเด้ทางนี้เนาะ
สิไปตลาดพี่น้อง สบายดี
นั่งหยังเกาะ
สวัสดีจ้า เอฟซีที่น่าฮักทุกคน มาพบกับน้องมุกเจน
<laughs>
บอกบ่สุดแล้วหมายความว่าให้เมือกองนี้
โอ้ย เป็นเด็กดีเนาะ
อะไรลูกเอ้ย
เอฟซี ไปมาลาวาย
ซ่าเนาะ ซื้ออันนี้เราก็ฝากเพื่อน
เปิดเลย
เพิ่นถามมื้อเช้านี่ เจ้าเปิดอยู่บ่แอร์ของเจ้า ข่อยตื่นมา
เอาเนาะ
ถ้าเปิดประตูปะไว้นี่มันก็สิเย็น
บ้า
บ่ทั่ว
บ่เย็นเด้ โอ้ มันบ่แพ้ได้ แอร์มันบ่แพ้ได้
บ่ทั่วห้องเนาะ
เออ
แอร์ใส่เขาสิเปิดประตูปะไว้ เฮ้ย
บ่ เฮาปิด เฮาปิด ว่าช่างเพิ่นก็อันนั้นเด้อพี่น้อง เขียนใบ
เบิ่งค่าไฟก็คันบ่สูงเกินไปก็สิติดห้องอยู่
เอาอันนั้น เอาพัดลมเคลื่อนที่เอา เออ เอาอันนั้น เอาแอร์เคลื่อนที่หั่น
แอร์เคลื่อนที่มันมีเสียค่าไฟ
มีบ่ฮ้านซุมเจ้าแอร์เคลื่อนที่
บ่มี มีแต่แอร์บ้าน
มา มา มุกไปบีบของเพิ่มไว้
เพราะว่ากลางเว็นนี่
ยังบ่ได้เอาเข้ามา
อัดนี่ อัดนี่ อยู่ได้สบายอุราเลย เอาออกมาเลย ได้
อยู่เมืองสวรรค์เฮาเลยซั่นเนาะ
เออ
พอดีแหละไปเบิ่ง
แล้วข่อยก็สิเข้าไปจอบพี่น้องเลยเด้ คันอยากได้ก็เข้าไปเลือกเบิ่ง
แล้วก็โทรศัพท์ไว้ก็โอนเลย มันเติมเงินไม่ได้นี่แหละ
โอ้ เข้าไปศูนย์ก่อน
ศูนย์ เข้าไปศูนย์อยู่สวรรค์
ของเสี่ยวก็สาม
ก็ติดใบรับประกันให้เนาะ
ปีเลยเด้
โอเครับประกัน 2 ปีพี่น้องเอ้ย
เท่ได้ ขนาดไฟบ่อยากพอได้แถวแต่ก่อนน่
ะ เย็นเลยบ่ ห้องใหญ่ เสร็จเลยพี่น้อง ทำความสะอาด
ไม่เอาก็เป็นการซื้อมาแต่ว่าไปเถอะ
ข่อยบ่อยากติดแว่นอีกแล้วอยู่นี่นะ
ຊ່າງກັບมาบอกวิธีใช้รีโมทเด้อพี่น้อง
บอกกาน้าหั่นพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวสิ
บันทึก
บันทึกเอาเลย
ตัวนี้สวิงขึ้นสวิงลง ตัวนี้สวิงข้าง ตัวนี้เป็นองศา
โอ้ เปิดโหมด เปิดขึ้นเปิดลงบ่ตัวนั้น
แม่น สวิงขึ้นสวิงลงตัวนี้
ตัวใดเปิดขึ้น
กดตัวนี้มันสิสวิงให้เอง
เพิ่มระดับแม่นบ่
แม่น เพิ่มระดับ ตัวนี้เป็นอันองศา ตัวนี้เป็นอันปรับอันองศาขึ้นองศาลง
อ๋อ
ตัวนี้
ปรับขึ้นปรับลงเนาะ
แม่น คันหนาวหลายกะเอาขึ้น
23 องศา
คันฮ้อนแฮงกะมีแต่เอาลงแหละ ให้มันเหลือ 17 สูงสุด ต่ำสุดหั้นนะ
อ๋อ แบบนี้สิเย็นหลายเนาะ
แม่น เย็นหลาย มันกะบ่ได้มีหยังหลาย มีเท่านี้แหละ
ตัวเฮ็ดให้ลิ้นมันอวยหั้นเด้ซะ
นี่มัน เอ้ย
นี่เด้ นี่ ตัวเฮ็ดให้ลิ้นอวยนี่ มันจั่งสิทั่วห้องเฮานี่ ให้เจ้าจื่อตัวนั้น
เออ โอเคละ
มีแต่เวลาปิดเนาะ ปิดแอร์ก่อนให้เครื่องตัวน่ะ เนาะ สมมุติว่าลองเลยเนาะ
มอดตัวนี้ก่อน
มอดตัวนี้ก่อนแล้วกะ
แล้วแถมเสื้อให้ด้วยตัวนี้ ขอบใจหลาย ขอบใจหลาย มาติดให้แต่เช้าเนาะ ช่างกะเมือแล้วพี่น้อง ครับ คลิปนี้กาน้าก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เอาใส่ เอา เฮ็ดจั่งใดเฮ้ย
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกาน้าตาอ้นเด้อ ได้แอร์เย็น
จ้า พี่น้องเด้อ ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อ
เย็นฉ่ำเลยพี่น้องบัดนี้ บ๊ายบายพี่น้อง